สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าเหมียวก็มาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ วันนี้ป้าเหมียวมีข้าวเม่ามานำเสนอเนาะค่ะเนาะ วันนี้ป้าเหมียวจะมาทำข้าวเม่าคลุกมะพร้าวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันนี้น้ำใบเตยของป้าเหมียวเนาะค่ะเนาะ ป้าเหมียวต้มมาร้อนๆเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำใบเตยลงไปเลยค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ ต้องเป็นน้ำร้อนๆนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆคลุกค่ะ ตอนนี้ข้าวเม่าเราก็เริ่มนิ่มลงแล้วนะคะ พอเราได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาแรปปิดไว้ เพื่อให้มันชุ่มน้ำสักหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ สักประมาณ10 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวเราอีก10 นาทีเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ก็10 นาทีผ่านไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ เรามาแกะเลยค่ะ แกะออก อันนี้เราก็จะได้หน้าตาข้าวเม่าเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ทีนี้ก็นิ่มแล้วค่ะ หอม เดี๋ยวเรามาใส่มะพร้าวกันเลยค่ะ อันนี้คือมะพร้าวเนาะค่ะเนาะ ใส่มะพร้าวด้วยค่ะ น่าทานน่ารับประทานไหมคะ ถ้าใครชอบมะพร้าวน้อยมะพร้าวเยอะก็เพิ่มได้นะคะ เพื่อนๆหา เดี๋ยวป้าเหมียวขอเพิ่มไปหมดเลยค่ะ ใส่หมดเลยป้าเหมียวขูดมา ขูดไว้แล้วป้าเหมียวขอใส่หมดเลยป้าเหมียวชอบใส่มะพร้าวเยอะๆเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันจับตัวเป็นก้อนอย่างนี้เราก็บี้ๆมันออกสักหน่อยหนึ่งนะคะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ข้าวเม่าคลุกมะพร้าวของป้าเหมียวก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ป้าเหมียวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเหมียวทำคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ป้าเหมียวก็ขอลาคลิปนี้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ